สวัสดีครับ มาดูไอ้ตัว เตานะครับ เตาให้ความร้อน เขาเรียกว่าเตาชีวมวลนะคือจริงๆก็เตาเผาเศษไม้นั่นแหละนะครับเอาไว้ใช้เวลาแคมปิ้ง ตัวเล็กๆนะครับ เป็นสองชั้นนะเราเศษไม้ใส่เข้าไปในนี้นะครับแล้วก็จุดไฟเลย นะครับส่วนอันนี้นี่ เป็นวงแหวนเอาไว้ควบคุมเปลวไฟนะครับ ก็วางนี้นะครับเปลวไฟก็จะขึ้นตรงนี้นะครับ เราจะหุงต้มอะไรก็แขวนลอยไว้ด้านบนนะครับแต่วางทับไว้ตรงนี้ดับนะครับไปวางทับไว้ เขาทำงานโดยหลักการการเผาไหม้อยู่ตรงนี้นะครับอากาศจะเข้าด้านล่างนะครับเข้านี่นะครับอากาศส่วนหนึ่งจะไหลมานะครับมาออกทางรูนี้ นะครับตอนไหลมาก็จะมีการดึงควันดึงอะไรเข้าทางนี้ด้วยนะครับเปิดความร้อน แล้วก็จะมีการเผาไหม้นะครับ after burner จากออกซิเจนที่เพิ่มเติมมาจากตรงนี้นะครับ เพราะว่าปกติเวลาไฟไหม้เนี่ยมันจะไหม้ไม่หมดนะครับ ก็คือปลายกระแสปลายเปลวไฟเนี่ย ก็จะมีควันนิดหน่อยนะครับตอนนี้เนี่ยมันก็จะปล่อยออกซิเจนเพิ่มมาตรงที่ปลาย นะครับปลายก็เหมือนคล้ายๆกับเครื่องเจ็ตที่มี after burn นะครับ ปล่อยนะครับมาไหม้อีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็จะเกิดไฟที่แรงขึ้นนะตัวเล็กๆนะครับ เล็กๆเป็นชิ้นเดียวนะ ถอดประกอบไม่ได้ มีขี้เถ้าข้างล่างก็ เคาะๆออกมาได้นะครับ เดี๋ยวรอมืดค่ำก่อนนะครับเดี๋ยวจะลองจุดดูจะได้เห็นเปลวไฟชัดๆนะครับ โอเคนะฮะเหมือนอย่างที่โม้นะครับใช้งานได้นะครับนะจะมีเปลวไฟออกมาตามช่องนะครับ เป็นการนำเอาไอเสียเนี่ยนะครับควันเนี่ยกลับมาเผาไหม้อีกครั้งหนึ่ง นะทำให้เกิดความร้อนสูงนะครับนะฮะออกมาเป็นเปลวเลย ถือว่าใช้ได้นะครับ พลังงานดีมากนะครับสำหรับตัวนี้ให้ใช้ ไม้แค่นิดเดียวเองนะครับ อันนี้ตอนปิดฝาครอบด้านบนนะครับเพื่อควบคุมเปลวไฟ ออกมาไม่มีควันเลยนะครับ ไหม้ดีมาก